สวัสดีครับหลอนจากมุมมืดใน อี พี นี้ เป็นเรื่องเล่าของคุณหนึ่ง ที่ได้ประสบพบเจอกับเรื่องหลอนเมื่อครั้งที่ได้ไปบวชที่วัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคอีสาน ในเนื้อเรื่องขอใช้คำว่าผมแทนตัวผู้เล่านะครับเรื่องราวจะชวนขนลุกขนาดไหน มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ผมชื่อว่าหนึ่งนะครับ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของผม ในสมัยที่ผมคบบวชและผมได้ไปบวชที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ในจังหวัดทางภาคอีสาน ผมมีกำหนดเวลาในการบวชได้สามอาทิตย์แม่ของผม บอกผู้ใหญ่หาฤกษ์หายามไว้รอจนถึงวันออกบวชวัดป่าที่คุณแม่เลือกให้นี้ เป็นวัดที่อยู่ไกลจากตัวเมืองต้องเดินทางผ่านหมู่บ้านเล็กๆที่มีอยู่ราวๆสิบถึงสิบห้าหลังคาเรือนเห็นจะได้ ระหว่างเดินทางก็จะเห็นมีต้นไม้สูงใหญ่ตามลำต้นมีไม้เลื้อย มาเกาะเกี่ยวยาวเป็นทางขึ้นไปจนถึงยอด ที่บริเวณยอดจะมีกิ่งก้านและใบแผ่ออกไปหนาตาซึ่งชาวบ้านแถวนั้น เขาเรียกต้นนี้ว่าต้นกระบก ถือเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ขึ้นอยู่แถวนี้ตลอดสองข้างทาง ที่โคนต้น จะมีไม้พุ่มเล็กๆขึ้นอยู่เต็มพื้นที่ทั่วทั้งป่า ให้ความรู้สึกสงบและวังเวงไปพร้อมกัน หลังจากที่งานบวชเสร็จเรียบร้อยญาติญาติและพ่อแม่ก็กลับกันหมด มีเด็กวัดพาผมไปที่กุฏิซึ่งอยู่ไกลออกมาจากโบสถ์พอสมควรบริเวณรอบๆกุฏินั้นมีป่าขึ้นหนาตาเมื่อมองไปทางด้านหลังของกุฏิจะเห็นว่ามีซากเสาบ้านเก่าๆที่ดูคล้ายถูกไฟเผาอยู่บริเวณนั้นทีแรกก็สงสัยครับว่าบริเวณนั้นมีอะไรแต่เพราะด้วยความเหนื่อยจึงไม่ได้ออกไปสำรวจ ตลอดทั้งคืนทำให้ผมได้รู้ว่าวัดแห่งนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ ต้องจุดเทียนหรือไม่ก็ใช้ตะเกียงแก๊สแทนพอถามเด็กวัดดูก็ได้รู้ว่าชาวบ้านแถวนี้ ก็ไม่มีไฟฟ้าใช้มานานแล้วเหมือนกันทีแรกที่ได้ฟังก็นึกดีใจที่จะได้หลีกหนีความเจริญแล้วเข้าสู่ทางธรรมอย่างแท้จริง ตลอดทั้งคืนผมนอนหลับสบายมากบรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยเสียงของแมลงตามธรรมชาติร้องกันละงมเต็มไปหมดผมตื่นนอนตั้งแต่เช้ามืดเพื่อลุกขึ้นมานั่งสมาธิ แต่สักพัก พอถึงช่วงเวลาก่อนไก่โห่ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นผมจึงลุกขึ้นเดินออกไปดูที่หน้ากุฏิคิดว่าคงจะเป็นเด็กวัดที่มาเคาะเรียกเพราะเห็นว่าเป็นพระใหม่ กลัวจะตื่นไม่ทันบิณฑบาตเมื่อผมเปิดประตูออกไปดู ก็ไม่พบใครแต่ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอ้อมออกไปทางด้านหลังกุฏิไวๆเพราะฟังเสียงคล้ายกำลังรีบก็คงจะเป็นเด็กวัด ที่รีบไปปลุกพระอีกท่านหนึ่ง ที่เข้ามาบวชใหม่พร้อมกับผม หลังจากบิณฑบาตและฉันอาหารเสร็จก็จะต้องมาทำกิจกรรมหลายอย่าง ด้วยความที่วัดป่าไม่เหมือนวัดในเมืองทั่วไปจึงมีกฎข้อห้ามที่แตกต่างกันบ้างช่วงแรกผมและพระใหม่อีกรูปต้องปรับตัวอย่างมาก เพราะสภาพเป็นอยู่ค่อนข้างลำบากอาหารที่ชาวบ้านใส่บาตรก็มีน้อยพอฉันได้แค่ตอนเช้าเท่านั้น แต่คงเป็นเพราะศรัทธาแรงกล้าผมจึงไม่ถือว่าเป็นอุปสรรค และพยายามปฏิบัติตัวให้อยู่ในวัดแห่งนี้ให้ได้ตามที่พระพี่เลี้ยงท่านสอนส่วนพระใหม่นั้นชื่อบอย มาบวชเพราะว่าทางบ้านบังคับได้ยินมาว่าเป็นเด็กแว้นเก่า พ่อแม่ของพระบอยคงไม่อยากให้ออกไปไหนมาไหนตอนดึกดึกดื่นดื่นทีแรกพระบอยเองก็ว่าจะไม่มาบวชแล้วแต่ว่าด้วยตนเองอยากแต่งเมียเลยถูกทางบ้านยื่นข้อเสนอมาว่าถ้าบวชให้พ่อกับแม่สักสองอาทิตย์ก็จะยอมแต่งเมียให้ พระบอยจึงได้มาบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้ในขณะที่กวาดลานวัดกับพระบอยก็มีโอกาสได้คุยกันหลายเรื่อง จนกระทั่งผมถามพระบอยออกไปว่า นี่พระบอย แถวกุฏิที่พระบอยอยู่น่ะ เห็นมีบ้านหรือซากไม้บ้างไหม พระบอยส่ายหน้าและตอบกลับมาว่าก็ไม่มีนะครับที่ฝั่งกุฏิผมมีแต่ป่าขึ้นหนามีก็แต่ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างกุฏินั่นแหละทำไมล่ะครับที่กุฏิพระหนึ่งมีซากบ้านเหรอครับผมเองก็ไม่แน่ใจครับเห็นมีแต่เสาต้นเดียว คงจะเป็นเสาที่ชาวบ้าน เอาไว้ขอเลขขอเบอร์ละมั้งตอนเดินบิณฑบาตเมื่อวานเห็นว่าชอบชวนกันไปถูกหวยตามต้นไม้ พระบอยยิ้มออกมาหน่อยๆเมื่อได้ฟัง จึงชวนกันคุยเรื่องหวยจนงานเสร็จ ผมคิดว่าพระบอยมาบวชเหมือนจะถูกบังคับแต่ที่จริงแล้วเขาเองก็เป็นคนที่ตั้งใจมาก หลังจากที่กวาดลานวัดเสร็จ ตอนนั้นเป็นเวลาเกือบบ่ายสามผมเห็นเงาคนเดินมาจากทางโบสถ์พอใกล้เข้ามาเรื่อยๆก็เห็นว่าเป็นพระพี่เลี้ยงที่ชื่อแดงท่านเดินมาหาเพื่อชวนให้ผมไปฝึกเดินจงกรมที่กุฏิของพระพี่เลี้ยงผมจึงชวนพระบอยให้ตามไปด้วยที่กุฏิของพระพี่เลี้ยงนั้นมีเนินทรายที่ก่อขึ้น เพื่อทำเป็นลานสำหรับเดินสมาธิตอนนั้นพระพี่เลี้ยงเดินนำอยู่ข้างหน้า ผมอยู่ตรงกลาง ตามด้วยพระบอย เดินกันเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งตามหลังพระพี่เลี้ยง พระแดงแนะนำผมที่ยืนอยู่ข้างหลังว่าในช่วงแรกให้เดินลืมตาก่อนเดินให้คุ้นเคย แล้วค่อยหลับตาลง เดินด้วยสมาธิ ก้าวทีละก้าวอย่างมีสติ ปล่อยจิตให้ว่าง ผมก็ทำตามที่พระพี่เลี้ยงบอกเดินวนตามหลังพระพี่เลี้ยงให้ชินก่อนแล้วถ้ารู้สึกว่าพร้อมจึงค่อยหลับตาลง บรรยากาศรอบๆกุฏินั้นเงียบสงบจนแทบไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินย่ำลงบนพื้นทรายเลยหลังจากที่ฝึกเดินจงกรมได้สักพักพระพี่เลี้ยงก็บอกให้พอพร้อมทั้งบอกว่าวันต่อๆไป พวกผมจะต้องฝึกเดินจงกรมด้วยตนเองรวมไปถึงการห่มจีวร และท่องบทสวดมนต์ต่างๆหลังจากวันนั้นผมก็ได้ก่อลานขึ้นมาเอง ด้วยการไหว้วานเด็กวัด ให้ไปช่วยหาทรายมาทำเป็นลาน ทุกวัน ผมจะหักเดินจงกรมอยู่ที่ข้างๆกุฏิเสมอ จนเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งอาทิตย์วันนั้นผมได้ฉันข้าวพร้อมกับพระพี่เลี้ยงที่ศาลาและได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเดินจงกรมโดยพระพี่เลี้ยงถามผมว่า พระหนึ่ง เรื่องเดินจงกรมไปถึงไหนแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ก็เงียบสงบดีครับ แต่ก็รู้สึกวังเวงอยู่เหมือนกัน แล้วพระหนึ่งได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเวลาเดินทำสมาธิหรือเปล่าล่ะอ๋อ ก็ไม่มีนะครับผมไม่เห็นมีอะไรเลย อืมนี่ถ้าหากว่าได้ยินหรือเห็นอะไร ก็อย่าตื่นกลัวไปนะพึงตั้งอยู่ในสติ ไม่นอกลู่นอกทางหลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามา ที่เสียว่าเป็นเพียงบททดสอบจิตใจ พระพี่เลี้ยงบอกกับผมในตอนนั้น ซึ่งทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้ว่าหลวงพี่ตั้งใจจะสื่ออะไรกันแน่ อะไรที่ผมควรจะได้ยินหรือว่าเห็นในขณะที่เดินจงกรมหลังจากวันนั้นผมก็ได้ฝึกเดินจงกรมอยู่อย่างสม่ำเสมอ วันละหลายนาทีก่อนที่จะหยุดพักแต่ในตอนนั้นเอง เมื่อผมลืมตาขึ้นก็รู้สึกว่าใจหายวูบผมหยุดเดินแล้วลืมตาขึ้น ในจังหวะที่หันหน้าไปทางหลังกุฏิพอดีก็เห็นเสาบ้านที่ดูเหมือนถูกไฟไหม้นั้นตั้งอยู่ ในใจคิดว่าอยู่ที่วัดนี้มาจนจะครบอาทิตย์แล้วแต่ยังไม่เคยเดินไปดูเลยว่าแถวนั้นมีอะไร ด้วยความอยากรู้ ผมเลยลองเดินเข้าไปดู ซึ่งเสาต้นนั้นห่างจากกุฏิไม่มากนักแต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆก็รู้ว่าเสาต้นนี้มีขนาดใหญ่ พอที่จะทำเป็นเสาเอกของบ้านได้เลยผมใช้เวลาอยู่นาน ในการเดินสำรวจดูรอบๆเสาต้นนั้นสายตาก็สังเกตเห็นซากไม้อื่นๆวางกองกันอยู่แต่ทุกชิ้น ถูกไฟไหม้เสียหายจนหมดหลังจากสำรวจอย่างถี่ถ้วนก็พบว่าไม่มีอะไร ผมก็กำลังจะกลับแต่อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียง เหมือนคนวิ่งลัดป่าออกไปจึงรีบหันตามเสียงนั้นแต่ก็ไม่มีใครเห็นเพียงแต่เสาต้นนั้น และรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังถูกใครบางคนจ้องมองมาที่ผมในช่วงกลางดึกนั้นเองผมได้สวดมนต์ก่อนเข้านอนผมใช้เวลาอยู่สักพักเพื่อให้รู้สึกว่าจิตใจกำลังสงบนิ่งแต่หูก็ได้ยินเสียงคนเดินเหยียบบนใบไม้แห้งผ่านไปผ่านมาเหมือนจะตรงมาทางกุฏิ แต่ก็เดินอ้อมไป เสียงมันเดินวนเวียนไปมาอยู่รอบกุฏิด้านนอกดังถี่ขึ้นเรื่อยๆและรับรู้ได้ทันทีว่า มันไม่ได้มีแค่คนเดียวผมพยายามบอกตัวเองว่าผมกำลังหูแว่ว ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นมาอีกผมถึงกับสะดุ้งสุดตัวผมคิดได้เพียงว่าดึกดื่นขนาดนี้แล้วใครกันยังไม่หลับไม่นอน ออกมาเดินเพ่นพ่านมันไม่ใช่เรื่องปกติ เพราะในเวลาอย่างนี้น่าจะได้ยินเพียงแค่เสียงของเหล่าแมลง ที่อยู่ในป่าเท่านั้น หลังจากคืนนั้นผ่านไปการฝึกเดินจงกรมของผม ก็เริ่มไม่เป็นสมาธิเหมือนวันแรกๆผมก้าวไปด้วยสติที่ไม่มั่นคง คิดถึงแต่เรื่องเสียงเดินแปลกๆและเสียงเคาะประตูเมื่อคืนนี้อยู่ๆพระบอยก็เดินมาหาผมที่กุฏิบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย จึงชวนผมเข้าไปคุยกันในกุฏิท่าทางพระบอยตอนนี้ดูลุกลี้ลุกลน พูดเสียงเบาๆคล้ายกระซิบกระซาบเหมือนระวังทุกคำพูดเพราะกลัวคนอื่นหรือว่าอย่างอื่นจะได้ยินพระบอยถามผมว่า พระหนึ่ง ช่วงนี้รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆไหมครับ เรื่องแปลกหรือหมายถึงอะไรบอกกันหน่อยได้ไหมไม่รู้สิครับ ช่วงนี้รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเดินไปไหนมาไหน ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรจะตามติดอยู่ไม่ห่างก็ไม่นะครับพระบอย ไม่มีอะไรแปลกไปเลย อย่าคิดมากไปเลยครับผมพยายามพูดให้พระบอยคลายกังวลแต่ทันใดนั้น ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นเหนือหัวของพวกเราเสียงอะไร บางอย่างหล่นใส่หลังคาของกุฏิ พระบอยขนลุกสู้ทันทีพร้อมขยับตัวหันหลังหลบสายตาให้กับหน้าต่างที่เปิดรับลมอยู่ สีหน้าของพระบอยแสดงออกชัดเจนว่ากลัวอะไรบางอย่างที่ข้างนอกนั้น ผมจึงเดินไปที่หน้าต่างโผล่ออกไปดูเพื่อมองหาสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงเมื่อสักครู่ผมเห็นว่ามีลูกเดือหล่นอยู่เมื่อพระบอยเดินตามมาดูก็ชักสีหน้าเข้าไปอีกพร้อมทั้งพูดด้วยเสียงสั่นว่าที่กุฏิพระหนึ่งไม่มีต้นเดื่อนี่นาต้นเดื่อมันมีแค่กุฏิของผมถึงตอนแรกผมจะตกใจ แต่ผมก็ไม่ได้เก็บเรื่องที่พระบอยพูดมาใส่ใจมากนักผมบอกให้พระบอยสงบสติอยู่ที่กุฏิของผมก่อนเพราะพระบอย ได้พูดอยู่เสมอว่าจะไม่รอให้ถึงสองอาทิตย์เด็ดขาด เขาอยากจะไปเสียจากที่แห่งนี้ซะเดี๋ยวนี้เลยวันต่อมาผมได้ออกเดินจงกรมที่ข้างกุฏิเหมือนเช่นทุกวัน ปล่อยให้พระบอยสงบสติอยู่ในกุฏิคนเดียวแต่ความรู้สึกในตอนนั้นเหมือนมีลมเย็นๆทะลุผ่านร่างไปพอลืมตาขึ้นมาก็ไม่เห็นสิ่งอื่น นอกจากใบไม้ที่ไหวไปตามแรงลมผมจึงทำสมาธิและเดินต่อแต่อยู่ๆเมื่อเริ่มหลับตาลงนั้นก็ได้ยินเสียงคนกำลังเดินตามอยู่ข้างหลังเป็นเสียงฝีเท้าหนักๆซึ่งไม่น่าจะใช่ฝีเท้าของผมที่เดินอยู่บนลานทรายมันเป็นเสียงจากพื้นดินด้านล่างแน่ๆเพราะรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนแวบเดียวผมได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังพูดอะไรบางอย่างเสียงนั้นสูงและแหลมมากจับใจความไม่ได้เพราะฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ผมพยายามหันไปมองต้นตอของเสียง จากทางด้านหลังแต่เมื่อผมตั้งใจฟังก็ปรากฏว่ามีเสียงคนหายใจที่ท้ายทอยดังแทรกขึ้นมา ตอนนั้นผมเองรู้สึกเย็นวาบและขนลุกไปทั่วทั้งตัวในตอนทำวัดเย็นนั้นผมได้พูดคุยกับพระพี่เลี้ยงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นท่านพูดขึ้นด้วยความสงบนิ่งว่าผมได้ยินพวกเขาเสมอนั่นแหละตอนนั้นผมได้แต่นิ่งไป และนึกถึงคำถามของพระพี่เลี้ยงตอนก่อนหน้านี้ที่ถามผมว่าผมได้ยินอะไรไหม พระพี่เลี้ยงท่านก็พูดต่อไปอีกว่าแต่ถ้าท่านทำดี มาด้วยเจตนาดีก็อย่าไปกลัวไปเลยศีลถึงบุญถึงนั่นแหละ พวกเขาถึงมาหาหลวงพี่พูดแบบนั้นผมก็กลัวนะครับพระพี่เลี้ยงยิ้มออกมาหน่อยๆแล้วพูดกับผมว่าจะกลัวไปทำไม อยู่ด้วยกันมาเกือบสองอาทิตย์แล้วนะปล่อยจิตให้ว่างทำตัวให้คุ้นเคยผีหรือวิญญาณเขาก็เคยเป็นคนมาก่อน คิดเสียว่าพวกเขาอยากมาฟังธรรมเหมือนคนเป็นทั่วไปก็แล้วกันอ๋อ แล้วเสาที่ดูคล้ายเสาการบ้านต้นหนึ่งที่อยู่หลังกุฏินั่นแหละครับหลวงพี่ที่วัดป่านี้ เคยมีประวัติอะไรหรือเปล่าครับพระพี่เลี้ยงทำสีหน้ากุ้มใจ แต่ก็ยอมเล่าให้ผมฟังถึงเรื่องราวของวัดแห่งนี้คงเห็นแล้วสินะครับอันที่จริงพวกเขาไม่อยากให้ใครเห็นนักหรอก แต่ที่ได้เห็นคงเป็นเพราะพวกเขาอยากให้เห็น พวกเขา พวกเขานี่หมายถึงใครเหรอครับหลวงพี่ ก็คนที่เคยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นั่นแหละแต่ก่อนตรงวัดป่าแห่งนี้เคยเป็นชุมชนเล็กๆคล้ายกับหมู่บ้านที่เราออกไปบิณฑบาตกัน อยู่มาวันหนึ่งเศรษฐีที่เป็นเจ้าของบ้านที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพ่อใหญ่ท่านได้ล้มป่วย ลูกหลานที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็แบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายเพื่อแย่งชิงสมบัติกัน เกิดเหตุฆ่าแกงเผาบ้านเผาเรือนวอดวายกันไปหมดก่อนที่พ่อใหญ่แกจะหมดลมแกก็ได้ผูกเวรผูกกรรมเอาไว้ว่า สมบัติที่มันทรยศเอาไปพี่น้องทั้งหลายที่แย่งชิงกันเพราะความโลภ ขอให้มันเวียนว่ายตายเกิดเป็นผีเปรตตายโหงตายห่าเป็นร้อยชาติ พอได้ยินพระพี่เลี้ยงท่านเล่า ก็คลายความสงสัยของผมลงไปได้บ้าง ผมจึงขอตัวกลับไปที่กุฏิของผม ก่อนที่จะมืดค่ำคืนนั้นเองพระบอยได้มาขอค้างคืนที่กุฏิด้วย ผมจึงชวนพระบอยสวดมนต์และนั่งสมาธิ เพื่อไม่ให้จิตฟุ้งซ่าน ในระหว่างที่พยายามทำสมาธิอยู่นั้นข้างนอกก็เริ่มมีเสียงฝีเท้าสัมผัสกับใบไม้แห้ง เดินวนรอบๆกุฏิ แต่ยังไม่ทันไรพระบอยก็ออกอาการจนตัวสั่นแล้วคลานเข่าไปนั่งชิดที่มุมกุฏิผมจึงถามพระบอยว่ากลัวอะไร มีอะไรอยู่ข้างนอกนั่นหรือพระบอยไม่ยอมพูดอะไร เขาเพียงชี้นิ้วออกไปทางหน้าต่าง แล้วบ่นพึมพำออกมาเบาๆใหญ่มาก ตาของมันใหญ่มากตอนนั้นหัวใจแทบจะลงไปอยู่ที่ตะตุ่มทันใดนั้น ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากข้างนอกฟังดูคล้ายเสียงของช้างตัวใหญ่ที่กำลังตกมันผมเดินไปที่หน้าต่างช้าๆซึ่งพระบอยก็พยายามห้ามเอาไว้ แต่ไม่เป็นผล ผมผลัดบานหน้าต่างออกไปดูผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเพราะสิ่งที่พบอยู่ข้างนอกหน้าต่างนั้นมันคือดวงตากลมโตดวงตาแดงกรังกำลังมองเข้ามาข้างในกุฏิผมถึงกับหงายหลังลงกระแทกกับพื้นก่อนที่ไอ้สิ่งนั้น จะถอยห่างออกไปจากกุฏิจนเห็นเป็นร่างที่สูงใหญ่มีแขนยาวเป็นระยาง ยืนสูงเทียบกับต้นกระบก มันกระโดดเกาะต้นกระบกจนโคลงเคลงก่อนที่จะหายไปจากที่ตรงนั้นรุ่งเช้า ผมกับพระบอยก็ได้ออกมาหาหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่โบสถ์แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้พระท่านฟังหลวงพ่อท่านเองก็แปลกใจที่ผมบอกว่าได้รู้เรื่องราวของหมู่บ้านที่เคยตั้งอยู่ก่อนหน้าวัดแห่งนี้ จากพระรูปหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ขนาดคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านยังมีน้อยคนมากที่จะรู้ตอนนั้นผมขนลุกไปทั้งตัวเพราะหลวงพ่อท่านถามผมว่าไปรู้ไปฟังเรื่องนี้มาจากใครผมบอกว่าฟังมาจากพระพี่เลี้ยงที่ชื่อแดงเท่านั้นแหละครับหลวงพ่อท่านถึงกับอึ้งไปชั่วครู่หนึ่งก่อนที่ท่านจะเล่าให้ฟังว่าป่าด้านหลังของกุฏินั้นเคยเป็นหมู่บ้านมาก่อน แต่หมู่บ้านนั้นมันได้หายไปเพราะเหตุอะไรบางอย่างบางคนก็เล่าว่าเพราะไฟป่าบางคนก็เล่าว่าโจรปล้น แต่ที่เขามาหาเขาไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนหรอกนะเพียงแต่อยากให้มีคนทำบุญส่งไปให้เขาบ้างเพราะพวกเขาไม่มีญาติที่ไหนที่วัดของเรานี้เวลาสวดมนต์ก็จะอุทิศเป็นกุศลให้กับพวกเขาเสมอๆนั่นแหละส่วนเรื่องของพระพี่เลี้ยงที่ชื่อแดงนั้นเขาไม่มีตัวตนอยู่จริงหรอกนะเป็นเพียงกายจิตไม่มีกายเนื้อเขาไม่ได้มาทำร้ายอะไร พระใหม่ที่มาบวชก็ได้สนทนาธรรมอยู่กับเขาบ่อยๆไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ทุกอย่างกระจ่างชัดเจนตอนนั้นผมกลัวมากจนแทบจะสึกเสียตั้งแต่วันนั้นแต่สุดท้าย ผมก็ยังครองตนอยู่ในผ้าเหลืองจนครบสามอาทิตย์ แล้วจึงสึกออกมาส่วนพระบอยนั้นสึกออกไปตั้งแต่เช้าของวันที่เกิดเรื่องแล้วครับ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ